หรับกาแฟตัวต่อไป เป็นตัวที่ฮิตฮอตและสุดยอดมากนะคะ ไม่ดื่มไม่ได้นาทีนี้นะคะ ถ้าเราไม่กินนะ เราจะคุยกับเขาไม่รู้ คุยกับเขาไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลยนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นน้องใหม่ล่าสุดนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ น้องคือกาแฟดริปนะคะ วันนี้หลายคนแบบงงมากเลยอะไรคือกาแฟดริป อะไรคือกาแฟดำ อะไรคือ black coffee เฮ้ยแล้วมันมีผสมโสมแดงด้วย จะบอกอย่างนี้นะคะว่ากาแฟดริปเนี่ยเหมาะมากสำหรับคอกาแฟ เพราะหลายคนที่เข้ามาสู่ธุรกิจตูเรียนเนี่ยก็จะบอกว่าโอ้ยเนี่ยครูเอกคะกาแฟโสมเนี่ยมันก็หวานหวานนี่แหละมันแอบจะมีน้ำตาลนะคะ อยากแบบอุ้ยไม่มีน้ำตาลเลย ไม่มีน้ำตาลแบบ0%เลยได้ไหมคะจะบอกเลยว่ากาแฟดริปของเราไม่มีน้ำตาล 0%คุณคะวันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ แคลอรี่แค่ 40 แคลเท่านั้นนะคะ กาแฟดำของเรานะคะ เป็น black coffee นะคะ ซึ่งเราใช้นะคะกาแฟพันธุ์อาราบิก้าจะให้ความรู้สึกหอม โดยเฉพาะเป็นอาราบิก้าทางเอธิโอเปีย และอาราบิก้าบราซิลนะ เรามีการเอามาถึง 2 ประเทศ 2 ทวีปด้วยกันนะคะ ใส่รวมกันปุ๊บโอ้ยคุยแรงๆๆนะคะอยู่ในห่อนี้นะคะ คือจะบอกเลยประกอบร่างอยู่ในห่อนี้นะ ที่สำคัญยังไม่พอแอบใส่โสมแดง โสมเกาหลีแดง เป็นสุดยอดของราชาสมุนไพร เป็นเพื่อนกันกับโสมเกาหลี อันนี้โสมเกาหลี 6 ปี อันนี้ก็โสมเกาหลี 6 ปีเหมือนกันแต่เป็นโสมแดงนะคะ ซึ่งเรามีวิธีการนะคะ บริษัทตูเรียนของเราเนี่ยจะฮิตฮอตแล้วก็ขึ้นชื่อในเรื่องของโสมมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นระบบร่างกายนะสำหรับใครที่กลัวว่า เอ๊ะครูเอกคะกินกาแฟดำแล้วตามันจะแข็งยายจะชอบหรือเปล่าคะ จะบอกอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นปริมาณ coffee เป็นปริมาณกาแฟที่มีคาเฟอีน แต่ว่าไม่สูงมาก แต่เข้มกว่าตัวนี้นะคะ เข้มกว่าตัวกาแฟโสมและกาแฟโสมผสมคอลลาเจน แต่ว่าไม่เข้มถึงขนาดตาแข็ง จากที่คุณเอ๋กินนะคะ ตัวนี้ให้ความสดชื่น ไม่เข้มเหมือนกับกาแฟท้องตลาด กาแฟดำของท้องตลาดเนี่ยเราจะรู้สึกเลยนะคะ มันบีบหัวใจ มันจะมีอาการแบบจุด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 แต่ตัวนี้นะคะไม่มีอาการเลยนะคะ แล้วเราสามารถดริปเนี่ยเราใส่น้ำร้อนนะคะ ฉีกซองแล้วเปิ ดฝาเขานะคะ น้องจะมีวิธีการชงอยู่นะคะ ด้านหลังซองของเรานะคะ เสร็จปุ๊บค่อยๆทำการรินรินรินน้ำร้อนใส่ลงไปนะคะกลิ่นจะหอมอบอวนมาก ช่วยในเรื่องของการขยายเรื่องหลอดเลือดนะคะบำรุงร่างกายนะคะ ผิวผมเล็บได้หมดเลยนะคะ ไขมันคอเลสเตอรอลความดันเบาหวานนะคะ ดีมากๆโดยเฉพาะ Black Coffee ตัวนี้นะคะ คาเฟอีนไม่เยอะไม่น้อย เป็นสูตรกลางๆนะคะ เป็นคั่วแบบกลางๆ คือกำลังดีค่ะ เป็นคั่วแบบกลางๆกำลังดี เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่อยากรับประทานน้ำตาลนะคะ ขอแบบดำๆเข้มๆนะคะ รินน้ำร้อนใส่ซองหนึ่งครั้งนะคะหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้มจนเกินไปมันปึ๊ดเฮ้ยใครเคยรับประทานใครเคยรับประทานหนึ่งครั้งจะรู้สึกเลยค่ะ มันเข้มจริงๆ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบโอ้โหมือใหม่ เรารับประทานครั้งแรกก่อนนะคะสองน้ำสามน้ำสำหรับคนที่กลัวการเข้มแบบดำเฮ้ยพี่ติดหวาน พี่เป็นคนแบบอยากดื่มให้มันแบบว่ารสชาติอ่อนลงหน่อยนะคะครูเอกแนะนำสี่ครั้ง คือสี่ครั้งเนี่ยจะกำลังดีมากเลยนะสำหรับตัวนี้นะตัวใหม่ล่าสุดนะคะ จะบอกเลยว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ที่สำคัญตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะสำหรับตัวนี้นะหนึ่งกล่องแบบนี้นะคะ จะมีทั้งหมด10ซองด้วยกันนะคะ กาแฟดริป